ดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ การแบ่งวันที่ก็จะเป็นการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ หากท่านใดมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุนตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือว่าหลักโหราศาสตร์ตะวันออกนะคะ ก็สามารถรับชมเป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่าได้นำผลของการทำนายดวงนี้ไปคิดตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ การทำนายดวงเป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การทำนายดวงก็จะแบ่งเป็นในเรื่องของความรัก การงาน แล้วก็การเงินนะคะ เริ่มกันที่ความรักของคนมีคู่เลยค่ะ ความรักของคนมีคู่ชาวราศีมิถุนในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ 5ถ้วยค่ะ 3ไม้ค่ะ ควีนถือเหรียญ The Fool 2ถ้วย ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะ มันจะมีเรื่องที่อาจจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นภาวะของการที่ต่างคนต่างอยู่ การที่ต่างคนต่างให้อิสระในการใช้ชีวิตของต่อกันค่อนข้างสูง มีการห่างกันเกิดขึ้น เป็นช่วงที่เหมือนกับว่ามันน้อยใจคนรักอะ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลใจใส่กัน แต่จะเน้นไปที่เรื่องของความไว้ใจ ความเข้าใจ ใช้ความรักนำทางในการใช้ชีวิต แล้วก็โฟกัสไปเรื่องของภาระหน้าที่การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง การสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว แต่ก็ยังไม่วายที่จะรู้สึกน้อยใจเสียใจที่คนรักไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ ในช่วงของเดือนนี้จะเป็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์ แล้วก็ เรื่องที่เหมือนกับว่าด้านจิตใจของตัวเองอะ แต่จริงๆแล้วคนรักก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรนะ เขาก็ที่เขาห่างเราไป เขาก็เพื่อทำฐานะการงานการเงินของเขาให้มั่นคง เขาก็ยังรักแล้วก็เข้าใจเราดีแหละ เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่เรา มันก็เลยทำให้ดูเหมือนห่างๆกัน ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่ เราก็น่าต้องปรับอารมณ์ต้องปรับจิตใจของเราให้มันดีขึ้นนะคะ อย่าไปโฟกัสอยู่แต่ในเรื่องที่มันเคยผิดพลาดเคยผิดหวัง บางคนอาจจะมีปัญหาเก่าๆในอดีต มีเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามาเนาะ มันเลยทำให้เราที่อดคิดมากไม่ได้ จนลืมมองว่าจริงๆแล้วปัจจุบันมันก็ดีอยู่แหละ เพียงแต่เราไปโฟกัสอยู่กับเรื่องราวที่มันไม่ดี มันก็เลยทำให้ เราไม่มีความสุขในช่วงของเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะ Judgment 5 ดาบ 2 ดาบ 9 ถ้วย The Sun ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจน ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับ เราจะปล่อยวางกับความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยได้มากขึ้น เหมือนเราจะไม่ค่อยไปโฟกัสอยู่กับในเรื่องที่มันไม่ดี เรื่องที่มันเป็นพิษในอดีตน่ะ มันเหมือนมีการถอดใจ ตัดใจ เริ่มตัดใจจากอะไรที่มันไม่ดีเก่าๆแล้ว เพราะว่ามันมองไม่เห็นหนทางในการไปต่อเนาะ แต่ก็ยังลังเลใจแหละว่าจะไปดีหรือไม่ไปดี แต่อีก ส่วนหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้าๆออกๆในชีวิตเยอะ มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักเราเยอะเนาะ เหมือนกับเราเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองมีทางเลือกตัวเลือกในชีวิต ไม่จมปลักอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีในอดีตนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ค่อยๆใช้เวลา ในการที่จะเขาเรียกว่า คือคนเก่าเราก็ไม่ได้ตัดซะทีเดียว แต่ว่าเราเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามา แล้วก็ถ้า คนที่แพ้อะเหมือนกับเราจะค่อยๆใช้เวลาในการคัดเลือกคัดสรรคนที่ใช่สำหรับชีวิตเรามากขึ้น ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์ มีคนเข้าๆออกๆในชีวิตเยอะ แล้วก็เหมือนกับ คนเก่าเนี่ย ถ้าเกิด เราไม่ไปโฟกัสเขามาก เขาก็จะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมา หรือว่าเดี๋ยวเขาก็จะให้ความสนใจเรามากขึ้นเนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา เรา ไปทุ่มเทกับเขามาก แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราหายไปอะ เขาก็จะเห็นคุณค่าของเราเนาะ เหมือนกับเพิ่งเห็นคุณค่าในวันที่เราไม่ได้อยู่ที่จุดนั้นแล้ว จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะ สำหรับความสัมพันธ์แบบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เรารู้สึกว่า ชาวราศีมิถุนน่ะสามารถจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดีขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ต่อกันที่ความรักของคนโสดค่ะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนโสดชาวราศีมิถุนบ้างคะ มีความรักใหม่ๆสดใสปิ๊งปังเข้ามาบ้างไหมนะคะ Page of Cups Ten of Wands Four of Wands Five of Pentacles แล้วก็ The World ถามว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอใครหรือว่ามีความรักบ้างไหม ในช่วงของเดือนนี้น่าจะมีภาวะของ เราไปแอบชอบเขาหรือว่าเขามาแอบชอบเรานะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยลงตัว มันเลยทำให้มันเหมือนกับว่าคนที่เราไปชอบเขา เขาก็ไม่ได้ชอบเรา คนที่เขามาชอบเรา เราก็ไม่ได้ชอบเขา มันเลยทำให้เกิดความรู้สึกของการไม่เติมเต็ม ในด้านของความรู้สึก คู่กรณีอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าได้ คนที่เกิดในราศีธาตุน้ำนะคะ มิถุน ไม่ใช่ กรกฎพิจิกมีนค่ะ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยแต่จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะโฟกัสอยู่ที่ในเรื่องของงานเรื่องของเงินน่ะ มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็ยังมีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตโสด ยัง มีความสุขอยู่กับการได้ท่องเที่ยว หรือว่ามีความสุขกับการที่เรามีงานทำ มีเงินใช้ มีทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราไม่มีความรักแค่นั้นเอง เราก็ยังสุขแล้วก็สนุกกับชีวิตโสดอยู่ เราก็ยังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมาก เราอาจจะยังรอเจอคนที่ชอบ คนที่ใช่ คนที่เคมีเข้ากัน คนที่ความรู้สึกตรงกันเข้ามาอยู่เนาะ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักเรา แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไร ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือว่าเป็นการ เหมือนกับว่าไปเที่ยวแล้วเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นคนไกลคนต่างชาติ คนที่เหมือนกับไม่ค่อยได้เจอกัน มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่ แล้วก็หน้าที่การงานเราก็ดูเหมือนกำลังจะไปได้ดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมิถุนเราก็เลยแบบไม่ค่อยอยากที่จะไปเอาเรื่องจุกจิกในเรื่องของ ความรักมาเป็นภาระทางใจเราเพิ่มมากขึ้นเนาะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยภาระทางกาย ภาระทางการงานของเรา การงานการเงินเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างมากเหมือนกัน ต่อกันที่การเงินของเพื่อนๆชาวราศีมิถุนค่ะ การเงินนะคะจะเป็นยังไงคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ Knight of Cups Seven of Wands Four of Cups The Death แล้วก็ Strength การเงินในช่วงของเดือนนี้เนาะ ดูแล้วเนี่ย รายได้เนี่ยก็ยังมีเข้ามานะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นรายได้ประจำ แต่ยังไม่มีเกณฑ์ของโชคลาภอะไรอย่างงี้มากนัก แต่ก็น่าจะมีรายจ่ายที่ เรายังจำเป็นต้องจ่ายออกไปอยู่ แล้วก็มีรายจ่ายที่เหมือนกับรายจ่ายในส่วนของการกินเที่ยวใช้อะไรตามอำเภอใจเนี่ยค่อนข้างมาก ในเดือนนี้การวางแผนการเงินเนี่ยดูไม่ค่อยมีระเบียบแบบแผนเท่าไหร่ พยายามห้ามใจนะ แต่สุดท้ายอ่ะมันก็เหมือนกับคนที่อดใจไม่ได้ ต้องกินต้องใช้ต้องซื้อเนาะ เหมือนกับ การเงินในเดือนนี้มันก็เลย ไม่สามารถที่มันยากที่จะควบคุมให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะ ถ้าจริงๆแล้วถ้าสามารถหักห้ามใจหรือว่า ควบคุมในเรื่องของความต้องการที่มันเกินจำเป็นของเราได้เนี่ย การเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่โอเคแหละ แต่ดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากที่จะห้ามใจตัวเองอะ มันเหมือนกับจริงๆแล้วเหมือนกับส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อของจำพวกเสื้อผ้าของแฟชั่น รองเท้ากระเป๋า ของเครื่องประดับต่างๆ นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการใช้เงินเพื่อซื้อของมาเสริมบุคลิกภาพของเรานะคะ มันก็เลยทำให้ ในช่วงของเดือนนี้ มันค่อนข้างที่จะยากที่จะ control ยากที่จะควบคุมนะคะ ในส่วนของการใช้เงินเนาะ ในช่วงของปลายเดือนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเงินตึงมือได้เหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมิถุน ต่อกันที่การงานค่ะ การงานของเพื่อนชาวราศีมิถุนในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ 8 เหรียญ ไหน King of Swords The Moon Six of Wands แล้วก็ Hermit ในช่วงของเดือนนี้การงานยังไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่มันก็จะมีช่วงที่เครียดในเรื่องของรายละเอียดของงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเครียดกับหัวหน้างานแหละ เพราะดูแล้วเขาก็จะเพ่งเล็งจับผิด แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่นัก แล้วในช่วงของเดือนนี้เป็นช่วงที่เรามีหลายเรื่องให้ต้องคิดต้องทำ ให้เหมือนกับต้อง ใช้ประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ต่างๆอ่ะ ให้มันแบบ ผ่านไปได้สำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ดูแล้วเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงานนะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างเครียดแล้วก็อึดอัดกับการทำงาน ประกอบกับหัวหน้างานเขาก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยถูกใจการทำงานของเราเท่าไหร่นัก แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้การติดต่อประสานงาน มันก็ดูแบบ เราต้องทำงานคนเดียวอะ เหมือนกับยังหวังพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ เพราะว่า Hermit เป็นการใช้ประสบการณ์ เป็นการทำงานคนเดียว เป็นการแบบ นำความรู้ประสบการณ์ที่เราเคยทำมาในอดีตอะ ต้องทำเองทั้งหมดอะ มันก็เลยทำให้งานของเราค่อนข้างมีเยอะในช่วงของเดือนนี้นะคะ ก็ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้เนาะ ถ้าเราโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วก็เราพยายามทุ่มเทเนี่ย อดทนอีกสักนิด เดี๋ยวอะไรๆมันก็จะดี แล้วก็คนอื่นเขาก็จะเห็นในความสามารถแล้วก็คุณภาพของเรานะคะ ก็ต้องอดทนค่ะ เพราะว่าความคิดของคนอื่นเราก็ยากที่จะ ควบคุม ถ้าเราทำดีแล้วเราแบบ ตั้งใจทำงานจริงๆสักวันหนึ่งผลของความทุ่มเทพยายามของเรานั้นน่ะก็จะ ทำให้คนอื่นยอมรับในความดีความสามารถของเราได้นะคะไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาค่ะอย่าเอาคำพูดของคนอื่นเนี่ยมากดดันตัวเองเนาะ ก็จบไปแล้วนะในส่วนของการเงินการงานความรักให้กับเพื่อนๆชาวราศีมิถุนนะคะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ มีรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ